ก็ของเราก็จะเป็นมืออาชีพครับในการบริการทางด้านความสะอาด
ค่ะ
อ
นะครับคือ
ค่ะ
ืม
ถ้าเกิดของพี่คำภูมีปัญหาเรื่องห้องน้ำสกปรก
ครับ
อืม
นะครับกระจกไม่เงาอะไรต่างเราส่งมือ้อาชีพเข้าไปทำ
โอ ท่อตันส้วมเต็ม
ค่ะ
ได้หมดครับ
นะฮะ ที่เราส่งพนักงานทำความสะอาดไปเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ครับ
บริษัทใหญ่ๆอะไรต่างๆเราส่งได้ไหมฮะ
ครับ ส่งได้ครับอย่างเช่นที่ผมส่งปัจจุบันเนี่ยอย่างโรงงานกระทิงแดงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
ซี พี
ที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดจ้างเยอะที่สุดเนี่ยกี่คนคะ
ก็จะมีประมาณแปดสิบกว่าคนนะครับ
อืมครับ
แปดสิบกว่าคน
โอ้
ครับ
โอ้
ครับ
เห็นว่าทำทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมคะช่วงนี้
ครับผมก็จะมีทั้งกะกลางวันกะกลางคืนต่างๆ
อ๋อ ครับ
ดูจากหนึ่งก็คือเรื่องพื้นที่ก่อน
อ่า
ว่าพื้นที่ที่เขาปูเนี่ยในพื้นของเขาเนี่ยเป็นกระเบื้องยางเป็นหินอ่อนเป็นแกรนิตต่างๆเพราะว่าพื้นแต่ละพื้นเนี่ยก็คิดราคาต่างกัน
ค่ะ
โอ้เราไม่เคยรู้เลยเนาะ
เนอะ
ครับ
นึกว่าเป็นตึกขึ้นมามีแม่บ้านมาก็เอาตีเป็นหัวแม่บ้านมาเลย
ครับ
ใช้กี่คน
สมมติว่าใช้ห้าคนก็คิดค่าหัวอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ก็คืออันนี้ก็มีส่วนร่วมด้วยแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ดูจากพื้นที่ก่อนคิดว่าแม่บ้านของเราเนี่ยห้าร้อยตารางเมตรเนี่ยจะสามารถดูแลจนทั่วถึงได้
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
ประมาณนี้ครับ
เวลาล่ะคะ มีส่วนไหมเข้าออกเวลาไหนกลางวันกลางคืน
มีครับผมเพราะว่า
ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเวลาสมมติเราจ้างแค่แปดชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็จะตีจากราคาเริ่มต้นขั้นต่ำอย่าง
อืม
อืม
สมมติปัจจุบันค่าแรงสามร้อยอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะคำนวณจากสามร้อยบาท
อืม
ค่ะ
ก็จะมีค่าพาหนะค่าเบี้ยขยันอะไรเราก็ใส่เข้าไป
ครับเรารับงานพวกบริษัทโรงงานต่างๆนี่มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ณตอนนี้ที่เรารับอยู่
ครับก็มีตั้งแต่ราคานะครับ สมมุติเขาจ้างหนึ่งคนเนี่ยนะครับประมาณสักหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับจนไปถึงสี่ห้าแสนบาทอย่างเงี้ย
อืม อืม สี่ห้าแสนบาทอันนี้ต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ ต่อเดือนครับทำสัญญาปีหนึ่งพอถึงสิ้นเดือนเราทำเสร็จเราก็วางบิลเก็บเงินเขา
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วบริหารต้นทุนยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วอัตราที่มากที่สุดนะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือค่าแรงแม่บ้าน
อืม
เออ
อันนี้คือมากที่สุด
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มีค่าน้ำยาค่าดำเนินการ
อืม
แล้วเราก็จะมีเวลาเราไปล้างพื้นใหญ่ให้เขาเพราะว่าเวลาทำสัญญาเนี่ยเราต้องล้างพื้นใหญ่เขาสองครั้งต่อปีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อ
หรือถ้าบางตึกต้องมีเช็ดกระจกที่สูงให้เขา
เป็น big cleaning เลยใช่
เออ
อ่านะเราก็
ไหมคะ
โอ้มันมีรายละเอียดเยอะมากเนาะ
ต้องบวก นะเยอะครับ